ค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ crop และ resize ในโปรแกรม Procreate กันค่ะ ข้อดีของการรู้วิธีนี้คือ เราไม่ต้องนำรูปไป crop ในโปรแกรมอื่นให้เสียเวลา การ crop และการ resize ในวันนี้สามารถทำได้ในขณะวาด หรือวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างเช่น เมื่อเราวาดไปเกือบจะเสร็จ แต่ดันเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมกระดาษของเรามันเหลือพื้นที่ไม่พอ มันเหลือน้อยเกินไป เราอยากได้กระดาษที่ใหญ่กว่านี้ แต่ถ้าจะกลับไปตั้งค่าใหม่ก็ต้องเริ่มวาดใหม่อีกรอบ มันเสียเวลามากจริงๆ ดังนั้นวันนี้เรามีวิธีแก้มาบอก โดยวิธีการง่ายมากๆค่ะ ให้เราเข้าไปที่ Action หรือที่เป็นรูปประแจตรงนี้ค่ะ จากนั้นไปที่ Canvas เมื่อไปที่ Canvas เราจะเห็นคำว่า Crop and Resize ให้เราคลิกเข้าไปที่ Crop and Resize ค่ะ จากนั้นจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ จะเป็นกรอบๆขึ้นมา ให้เราปรับยืดหรือว่าหดได้ตามความพอใจของเราเลยค่ะ วิธีนี้เราสามารถปรับขนาดของกระดาษให้ใหญ่กว่าขนาดเดิมที่เราตั้งค่าไว้ตอนแรก หรือเราต้องการการกำหนดค่าของกระดาษด้วยตัวเองก็ย่อมได้ค่ะ วิธีการก็คือให้เราคลิกเข้าไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะคะ เมื่อเราเห็นหน้าตาแบบนี้ เราสามารถใส่ค่ากระดาษลงไปตามที่เราต้องการได้เลย และตรงนี้เรายังสามารถปรับองศาของภาพได้อีกด้วย โดยใช้ปุ่มหมุนตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนลองดูนะ หากเราปรับค่ากระดาษได้เป็นที่พอใจแล้วให้เรากด Done ตรงนี้ จากนั้นโปรแกรมก็จะเซฟให้เราเป็นอันเรียบร้อย ภาพอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ เราสามารถ Import ไฟล์เข้ามา แล้วก็ปรับเปลี่ยนไซส์ตามที่เราต้องการได้เลย ลองไปเล่นดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคน ขอให้สนุกกับการใช้งานโปรแกรม Procreate กันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย